สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้มีปลาแซลมอนมาอีกแล้วครับ ผมว่าจะตัดหัวให้เบิ่งนะครับเนาะ ตัดหัวแล้วก็จะผ่าไว้ต้มซีอิ๊วครับ คลิปนี้เป็นการตัดหัวผ่านะครับ ผ่าซีกนะครับ ผ่าเคิ่งไว้ต้มนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เขาก็ขูดเกล็ดแล้วครับ มีดก็เป็นมีดทั่วไปครับ ว่าแต่อย่าให้ยาวเกินไปนะครับเนาะ เวลาผ่าหัวปลา นี่ผมก็จะตัดมานี่ครับ ตัดหัวออก แล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งนะครับ นี่ผมจะใส่มือเดียวตัดเลยครับ นี่ครับ มันก็จะได้มาแน่น คลิปนี้จะเป็นการผ่าครับ เดี๋ยวผมจะ นี่ครับ มันจะเป็นร่องมีดลงมานำตัวนี้เลยครับ การผ่า มันจะผ่าลงมาประมาณ แล้วก็แยกชิ้นส่วนออก แล้วก็เอาเหงือกออกครับ เพราะว่าเหงือกมันกินบ่ได้ครับ เดี๋ยวจะได้เอาเหงือกออกนะครับเนาะ สำหรับมือใหม่ก็จะยากอยู่เด้ครับ การผ่าหัวปลาแซลมอน ถ้าคนเฮ็ดเป็นแล้วมันก็สิเร็วแน่เนาะครับเนาะ พอฮู้จักวิธีแล้วมันก็จะผ่ามานี่ครับ มันก็จะปาดเคิ่งปึ๊บมานี่ ขาดมานี่ปุ๊บ เขาก็มาปาดตัวนี้ออก เดี๋ยวผมมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ หลังจากได้หัวปลามาแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็จะผ่าแล้วครับ แนวเตรียมผ่า เขียง แล้วก็มีดครับ เดี๋ยว จะตั้งท่านี่ครับ ก็จะใส่มีด มีดก็จะแทงเข้าไปในนี่แหละครับ แทงเข้าไปทางในนั่น มันจะมีร่องออกง่ายๆ คือผมบอกแต่ทีแรกอยู่ครับนี่ นี่มันจะมีช่องกระดูกอ่อนๆ พยายามอย่าให้มีดถืกแกนนี่ครับ มันจะแข็งนะครับเนาะ เฮาพยายามให้มันเบี่ยงออกข้างนี่ครับ อย่ามันถืกตรงกลาง เพราะมันจะแข็งเนาะ มันจะผ่ายากนะครับพี่น้อง เอาให้เบิ่งบัดนี้ ผ่าเคิ่งแล้วเฮาก็แหกตรงนี้ครับ มันแหกช่วง มันก็จะมีอ่อนๆ แล้วก็แบ่งช่วงครับ เห็นบ่ครับ ปลายมีดผม แล้วก็ เซาะมุมนี่เนาะ นั่นหลุดเลยเด้อครับ เพราะมันติดแต่อยู่มุมนี้ซื่อ แบบนี้ปุ๊บ อันนี้เอาถิ่มครับ เดี๋ยวเราก็จั่งจะทำความสะอาดอีกเทื่อนึงเนาะ แทงมีดลงพร้อมการกดเนาะครับเนาะ มือพยายามจับแถวนี้ครับ มันจึงบ่มื่น แถวนี้ละ แถวใกล้ๆ ตามันเนี่ย บางคนเขาเจ้าก็จะเอาผ้ามาจับครับ แล้วแต่ผู้ถนัด ใส่มือทางปากออก ทางหัวแม่ผมบ่ผิด ทางปากก็จะปากบ่ได้ นี่ครับ ทางหัวสองซีกออกจากกัน มันก็จะเรียบร้อย พอกระดูกกลางมันจะอยู่อีกชิ้นฝั่งนี้นะครับเนาะ ฝั่งนั้นจะบ่มีตัวกระดูกเนี่ย ปกติบางร้านเขาเจ้าจะปาดออกเลยครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ปาดครับ ปาดกระดูกตรงกลางออกนำ แต่อยู่ร้านผมบ่ปาดครับ ปกติเขาเจ้าจะปาดตัวนี้ครับ หั่นตัวนี้ออก คันมือเขาเริ่มมื่น เขาก็เปิดน้ำล้างเขียง เพราะเลือดปลามันมื่นนะครับ เฮ็ดข้อมือแข็งๆ เฮ็ดดูๆ ครับ มันจั่งจะมีความชำนาญเนาะ เฮ็ดแรกๆ บางคนก็เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ อันตรายมันย้านถืกมือ การผ่านี่ ระวังเทิงมีด ระวังเทิงแข้วปลาแซลมอน หัวที่สี่แล้วครับ มื้อนี้ปลามาสี่ตัวครับ เลยมีสี่หัว ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการล้างแล้วก็ขูดเกล็ดที่เหลือออก อันนี้เป็นเลือดตกค้างมันเลยครับ ผ่าแล้วก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขูดเกล็ดแต่งออกครับ สิได้เอา นี่ครับ แต่งเกล็ดที่เหลือซุมหมู่นี้ครับ ออก นี่ครับ เกล็ดมันจะมีอยู่นำซุมจังซี่ แต่งเกล็ดออกเพื่อการกินที่ง่ายนะครับเนาะ ของลูกค้า เบิ่งแล้วก็จะเฮ็ดง่ายบ่ครับพี่น้อง เบิ่งผมเฮ็ดนี่คือสิง่ายอยู่เนาะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ เพื่อไปได้หัวปลา ซื้อหัวปลาแซลมอนมาจากแมคโคร ไว้ต้มไว้ย่างได้เบิดครับ ตอนนี้ร้านสิมีเมนูต้มหัวปลาแซลมอนนะครับ ต้มซีอิ๊ว กินแปดหัวมื้อหนึ่งบ่พอขายเลยครับพี่น้อง ลูกค้ามากินครับ เบิดตอนใดก็เบิดตอนนั้น ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ